โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ PEEZZ นะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest กันนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม เออผมก็พูดไปแล้วนี่ วันนี้ก็มาอยู่กับ ไอ ดี Serve นะ ไอ ดี Serve ห้าเจ็ดแปด นะครับผมก็เป็น ไอ ดี สายฟรีที่ผมเล่นอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็เป็น ไอ ดี สายฟรีนะครับ ผมก็เล่นมาได้แปดวันแล้วนะ เข้าสู่วันที่แปดวันนี้นะครับ ผมก็มีล็อกอินตรงนี้แล้วนะ นะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับเป็นวันที่แปดผม ตอนนี้ผมเวลสี่สิบแปดนะครับ ก็ตอนเย็นผมว่าน่าจะจบเวลเกือบเวลสิบเก้านะ ไม่รู้ว่าจะขึ้นสิบเก้าได้ไหมนะ แต่ก็น่าจะเกือบๆนะครับผมก็ ตอนนี้ก็ผมโอเคเดี๋ยวทำไมนะครับ ผมก็จะมารีวิว ไอ ดี นี้นะครับ ก็เป็น ไอ ดี ที่ผมเล่นห้าตัวเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ วันนี้ก็ยังห้าตัวเหมือนเดิมนะ ประมาณนี้เลยครับทีม ผมได้เอาบอลตองออกนะครับ แล้วก็เอาซุยริวเข้ามานะ เออไม่ใช่ซุยริวครับโซนิกนะ ผมเอาโซนิกเข้ามาแทนบอลตองนะครับ ผมก็ได้ดีทิ้งไปแล้วนะ ตอนนี้ก็พลังสามแสนเออสามแสนห้าสามหมื่นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวตรงนี้กันก่อนนะครับ ก็พลังรวมอยู่ที่แสนแปดนะครับ ตอนนี้ อันดับ อันดับนะครับ จัดพลังตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับ ก็ถ้าเกิดผมใส่ทีมห้าตัวนะครับ ก็จะอันดับห้าสิบได้นะห้าสิบ ห้าสิบสี่ได้นะครับ อันดับนะ ผ่านด่านอยู่อันดับที่แปดสิบเจ็ดนะครับ ตัวกองตัวละครสุดแกร่งอยู่ที่อันดับหนึ่งร้อยยี่สิบนะ แล้วก็กิลอยู่อันดับที่สี่นะครับ ต่อมาดูแนวกันก่อนนะครับ แนวตอนนี้ก็ปลดฟิกเกอร์ชั้นที่สี่แล้วนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้น่าจะเปิดชั้นที่ห้าได้นะ ต่อมาเลเวลความสำเร็จนะครับ ก็ยันเวลที่สิบสามนะ แล้วก็มาที่ฝึกฝนนะครับ เปิดถึงโรงยิมฝึกฝนชั้นกลางที่เรียบร้อยแล้วนะ ต่อมาครับมาดูที่ไซตามะกันเลยนะครับ story ไซตามะนะ ผมปลดอันหลักอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ยังเหลืออีกหนึ่งใบนะ ก็ขอคนในกิลไปแล้วเลยครับ โอเค ต่อมานะครับ ก็มาดูของดองครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมเปิด ผมเปิดอัญเชิญไปสิบหกรอบแล้วนะ ไม่ได้ตัว เอส เอส อาร์ จำกัดมาเลยนะครับ ก็มาดูที่กระเป๋านะครับ มีตัวดำอยู่สิบใบนะ แล้วก็ของดองมีประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็มีลูกแก้วบูลอสเหมือนเดิมนะครับผม กิจกรรมบาคุซันมาให้เราจัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็สำหรับใครที่มีหินพัฒนานะครับ หรือว่าจะเก็บหินพัฒนาปีศาจไว้ก็เก็บไว้นะ เผื่ออนาคตสุ่มในตัวม่วงนะครับ ผมก็รอเอาโบลอสนะครับ ตอนนี้นะ รอโบลอสอยู่นะครับ แล้วก็อัปเดตวันที่แปดนะครับ ก็มีศึกสโนว์แมนมานะครับ ศึกสโนว์แมนมา โอเค ต่อมานะครับก็ตรงนี้ประจันไปผมผ่านหมดแล้วนะครับ ผ่านครบแล้วนะ ตรงนี้ยังมีอยู่ชั้นแรกอยู่นะครับ แล้วก็ต่อมามาดูลำดับลานประลองนะครับ ก็ยังเป็นทีมห้าตัวเหมือนเดิมนะครับ นี่เลยครับ ผมจะใช้คอมประมาณนี้เลยนะ ทีมประมาณนี้เลยครับ ก็ตอนแรกจะเอาจักรพรรดิเด็กมาแทนจีนอสนะ แต่ก็พลังเราดันไปไกลแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะปั้นเด็กตามหลังเอาแล้วกันนะ ต่อมามาดูตัวละครกันครับ ก็ซูเปอร์น้อยนักใช้นะ ผมปั้นไป สี่หมื่นห้าพัน กว่าเลยนะครับ เป็นตัวอันดับที่มีพลังมากสุดในทีมนะครับ แล้วก็มีอาชูราคาบูโตะครับ พลัง สี่หมื่น สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ จะ สี่พันสอง นะ แล้วก็อัพสักนิด แล้วก็อัพสักนิดนะครับ โอเคครับ ก็ สี่หมื่นสองพัน เป็นที่เรียบร้อยนะ ต่อมาโซนิกนะครับ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็ จีนอส พลัง สามหมื่น นะ ตอนนี้ก็ทำขึ้น สี่ดาว น่าจะได้นะครับ ก็รอเก็บเศษนะครับ ตรงนี้ใช้สิบสอง ประมาณหกสิบเศษนะครับ ตรงนี้นะ โอเค ต่อมาราชาน่านฟ้าครับ ผมใส่ให้ครบทีมนะ ตอนแรกผมกะจะเอาโบลอสมานะ แต่ก็ปั้นโบลอส เอส เอส อาร์ บวกก่อนนะครับ ก็รอหินพัฒนาอยู่นะตอนนี้ แล้วก็พลัง สองหมื่นเก้าพัน นะครับ ต่อมาราชาใต้ดินนะครับ พลัง สามหมื่นห้าพัน นะ เกิดผมกดจัดทีมก็พลังก็น่าจะขึ้นเยอะอยู่นะครับ โอเค ก็ของประมาณนี้นะครับ ผมก็มาดูอุปกรณ์อย่างรวดเร็วเลยนะ ผมเกลืออุปกรณ์สีม่วงเยอะมากเลยนะครับ ได้แต่ป้องกันนะครับ โอเคครับผมก็แลบ ก็ แลบวิจัยยีนนะ ผมก็อยู่อันดับที่แปดสิบห้านะครับ ก็ผ่านสี่ร้อยสามมานะครับ เดี๋ยวเราพามา หาคนตีกันก่อนดีกว่านะครับ ก็ หาคนตีนะครับ คนนี้เวล โอ้มีคิงด้วยนะ ก็ได้จอนกำ กำจัดเวลากันหมดแล้วนะ พลังหนึ่งแสน เจ็ดหมื่นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาตีกันดูก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะสู้ไหวไหมนะ โซนิกเขาได้เปิดก่อนนะครับ ใส่ราชาน่านฟ้าเราไป โอ้ ผมจัดทีมผิดด้วยนะ แล้วก็คิงเขาตายเป็นที่เรียบร้อยนะ จักรพรรดิเขา skill ธรรมดามา เพราะโซนิกเขาไม่ติด buff critical นะ โอเค ซูเปอร์แอนดรอยดักชาย ulti ไปอยู่ที่หนึ่งแสนสี่นะ จักรพรรดิเขานอนไปแล้วนะ โอเค ด้วงเราต่อยโซนิกเขาล้มไปนะครับผม โซนิกผม ulti ใส่ อะตอมิกเขาหนึ่งแสนสองหมื่นนะ ตายไปแล้วนะ โอเคครับผม ดวงอชูราคาบุโตะเขาหกพันสองนะเขาน่าจะเน้นเลือดนะคนนี้ แล้วก็ซูเปอร์นาวดักชายผมต่อยธรรมดาไป ด้วงผมต่อยเข้าไป ตอนนี้คือผมปั้นด้วงให้เลือดเยอะๆนะ ก็ได้ ซูเปอร์ดอยดักชายมา combo ก็เป็นดีเลยนะครับ โอ้โห ด้วงเขา ถึกนะครับ แล้วก็ด้วงเราต่อยเขาไปตายนะ ก็ยังทีมห้าตัวเหมือนเดิมนะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็ต้อง หลังจากพรุ่งนี้นะ ไม่แน่ว่าพรุ่งนี้หรือว่าพรุ่ง หรือว่าเร็วๆนี้นะ ผมก็จะกด ทีมเต็มแล้วนะครับ เพราะเราเล่นแบบนี้ก็ไม่น่าจะไหวนะ แต่ว่าผ่านด่านอะไรครบอยู่นะครับ คนนี้ก็เป็น พี่แดนนะ เป็นจานแดนนะครับ ผมก็สายฟรีที่โคตรตึงนะครับ ดูตัวทีมเขาครับ เป็นอันดับหนึ่งสายฟรีของเซิร์ฟนี้นะครับ แล้วคนนี้ครับเขา ผมก็เขาตีออกช่องแล้วนะ โกพลังสองแสนนะครับ โอเคครับ เราตีกันเลย ฝั่งเขาได้ ulti โซนิกนะครับ เขา ulti ก่อนนะ แล้วก็โซนิกฝั่งเราใส่ บาคุซันเข้าไปนะ แล้วก็การูก็ ulti เข้ามาเจ็ดหมื่นกว่านะครับ แล้วก็ไม่ ดวงเนตร skill ธรรมดามา ดวงนี้ที่ผมสุ่มหายังสุ่มหาไม่ได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่โคตรดีนะครับ ถ้าเกิดว่าได้ออกก่อนก็จะมีการสตันเกิดขึ้นนะ นานๆฟ้าสกิลธรรมดาใส่ โซนิกก็ ulti มานะ สองแสนกว่าเลยนะครับผม โซนิกผม ulti เข้าไปนะ โอเคเราน่าจะแพ้ตรงที่โซนิกนะครับ ถ้าโซนิกผมไม่ตายก็น่าจะรอดไหวอยู่นะ เพราะโซนิกเขาได้เปิดก่อนอย่างเห็นๆเลยนะ เดี๋ยวเราลอง โอเคครับ โซนิกเขาได้เปิดก่อนนะ ก็แพ้ไปนะ ตานี้ครับ ทวงอาชูล่าไปไม่เข้านะ เพราะว่าติดโล่โซนิกนะครับผม โอเค แพ้ไปนะก็ไม่เป็นไรครับ ก็ ผมขอเข้าตีออกช่องคำๆนะครับ ก็ดูโซนิกก็ดีกว่านะ ความเร็ว สองสี่เก้านะ โซนิกผมก็เร็วไม่เยอะนะ
この俺にでかい態度さえ取らなければ戦う前から負けていたんだ。
โอ้โหต่างคนละขั้วเลยนะห่างกันอยู่
何度やっても結果は変わらんぞ。
สามสิบเก้าหน่วยเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าผมใส่ตรงนี้เข้าไปนะ ผมเอาอุปกรณ์ความเร็วใส่ดูนะ นี่ครับผมมีแต่ป้องกันนะ
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやってもよかったんだが。
ก็เล่นยากนะครับ เราก็ใส่ของธรรมดากลับเหมือนเดิมดีกว่านะ เออ เสื้อหายไปไหนแล้วครับผม เห็นอยู่เมื่อตะกี้นะ จะเป็นโจมตีโจมตีโอเคนี่ครับ แทนที่ไปเลยนะ โอเค ก็ บูรอสผมก็ไอดีนี้ก็รอบูรอส เอส อาร์ อยู่นะ ตรงนี้นะครับ เราก็เก็บหินจากตรงนี้นะครับ บากุซันนี่นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาอัปเดต ไอ ดี อีกทีนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ